ก็สวัสดีครับวันนี้จะมาพาทำรถบรรทุกถังแก๊สตัดนะครับ ก่อนอื่นครับเราก็ต้องมาทำการเตรียมเหล็กนะครับผมก็จะตัด90 แบบนี้ครับก็จะตัดฝั่งละ 45 องศานะครับในการเตรียมเหล็กนะครับผมก็จะเป็นขั้นตอนการพับนะครับ ดีกว่าแบบว่าเรามาตัดเป็นชิ้นๆแล้วประกอบนะครับผมมันก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะครับผมผมก็จะพับเหล็กในช่วงแรกแบบนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่วงที่2นะครับเป็นการตัด ตัดฉากนะครับ 90 องศาขึ้นมานะครับผมก็เดี๋ยวมาดูครับว่าจะตัดขึ้นมาแบบไหนนะครับผม เดี๋ยวมาดูครับนี่เราก็จะทำเหมือนขั้นตอนแรกครับ แต่ว่าจะตัดกันคนละฝั่งนะครับผมแล้วก็คนละทิศทางด้วยนะครับผม ก็ต้องค่อยๆวัดแล้วก็ตัดไปนะครับผมตัดไปเรื่อยๆครับ เราก็จะใช้หินเจีย 4 นิ้วนะครับในการตัดครับเป็นหินเจียแบตนะครับผม พอได้แบบนี้ครับเราก็ต้องมาเช็คระยะครับแล้วก็ต้องถ่ายขนาดให้ได้เท่ากันนะครับผมทั้งสองฝั่งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการพับปิดหัวนะครับผมก็จะตัดอีกทิศทางนึงนะครับผมก็จะคลับคล้ายคลับคลากันนะครับผมในการตัดครับ แต่ว่าจะตัดคนละทิศทางนะครับผม ผมก็จะพับมาลักษณะแบบนี้ครับผมก็ต้องวัดก่อนนะครับ วัดก่อนว่าเราจะตัดยังไงครับผม ก็จะตัดตามขนาดครับ ขนาดก็จะอยู่ที่ 42 เซนติเมตรนะครับผม ต่อมาครับก็มาทำการตัดหัวนะครับ เพื่อที่เราจะเชื่อมประสานติดกันนะครับผมก็จะตัดแค่ฝั่งเดียวครับ ก็คือ 45 องศานะครับผม ต่อมาครับเราก็ทำการเชื่อมประกอบครับ ผมก็จะจับฉากครับผมแล้วก็จะหาเหล็กนะครับ ดามไว้1ชิ้นครับผมเพื่อให้ชิ้นงานนะครับ มันไม่ดึงนะครับผม นี่ก็จะทำประมาณนี้ครับ ต่อมาก็จะเป็นชิ้นที่2ก็จะไล่เชื่อมแท็กครับว่าแค่จุดเดียวนะครับผมเผื่อที่แบบเราก็สามารถที่จะใช้หินเจียตัดนะครับ แล้วก็แก้ไขได้นะครับผมก็จะเป็นง่ายๆครับผม ต่อมาก็จะมาใส่เหล็กขั้นกลางครับผม เพื่อที่จะยึดติดนะครับผมแล้วก็เชื่อมแท็กในแต่ละจุดสัก2จุดนะครับผม ก็ค่อยๆไล่ๆทำไปเลยนะครับ พอด้านล่างแบบว่า ได้ฉากได้อะไรแล้วก็ไล่เชื่อมได้เลยนะครับผมเพราะว่าชิ้นงานตัวเนี้ยเราได้ฉากแล้วนะครับผม ต่อมานะครับต่อมาผมก็จะวัดครับเพื่อถ่ายขนาดเพื่อที่จะเจาะรูเพื่อที่จะใส่ล้อนะครับผมก็จะเลือกใช้โอซอขนาด 22 มิลนะครับในการเจาะนะครับพอเจาะอีกด้านนึงแล้วนะครับ เราก็จะมาถ่ายขนาดนะครับด้านล่างครับผม ก็จะไล่เจาะทีละฝั่งนะครับผมแต่ว่าในการขนาดเราก็ต้องทำให้มันแม่นยำหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ท่อแป๊บร้อยผ่านมันก็จะมีปัญหานะครับผม นี่ก็ค่อยๆเจาะไล่ครับ ต่อมาครับเราก็จะมาถ่ายขนาดเพื่อที่จะเจาะรูด้านล่างครับผมในส่วนของการเจาะนะครับ ผมก็ใช้ตะปูครับเป็นตัวตอกนำครับผมเพื่อที่เราจะไม่ให้เจาะคาดเคลื่อนสักเท่าไหร่นะครับผมนี่ก็จะเจาะทะลุครับแล้วก็จะร้อยแป๊บมาลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่ก็ต้องมาดูว่าเราจะร้อยยังไงนะฮะก็ต้องดูมุมดูอะไรให้ดีนะครับผมพอเราร้อยแป๊บมาทะลุแล้วเราก็ตัดนะครับผมในการตัดนะครับ ผมก็จะเผื่อเหล็กไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดทีหลังได้นะครับ ผมก็เผื่อขนาดไว้ก่อนนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมแท็กนะครับผมแล้วก็จะตัดเหล็กที่ดามด้านล่างออกไปแล้วนะครับผม แล้วก็ไล่เชื่อมด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูครับลักษณะการใส่ล้อครับก็จะใส่ล้อลักษณะแบบนี้นะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะมาหาระดับนะครับผมในการหาระดับนะครับผมก็จะหาระนาบด้านบนนะครับผมให้ได้180องศานะครับหรือว่าได้ระนาบด้านล่างนะครับผมอันนี้ก็จะใช้ C-clamp นะครับในการจับครับแล้วก็ค่อยๆเคาะนะครับผม สังเกตนะครับงานเราได้ระดับแล้วนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวผมก็จะมาหาระดับล้อครับก็จะ หาเหล็กนะครับมาเชื่อมติดกับล้อแล้วก็เพื่อถ่ายขนาดเฉยๆนะครับผมก็จะขีดเส้นไว้นะครับผม ก็จะถ่ายทั้งหมด2ฝั่งเลยนะครับผม แล้วก็ไล่ดูฉากให้ดีครับแล้วก็ขีดอีกฝั่งเลยนะครับผม ก็จะขีดประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเอาเหล็กมาจิ้มแล้วก็เชื่อมเลยนะครับผมต่อมาก็จะมาทำการเจาะรูทั้งสองฝั่งครับเพื่อที่จะร้อยตัวกิ๊บนะครับผมตัวกิ๊บไม่ให้ล้อมันออกนะครับผมนี่ก็จะเจาะทะลุเลยนะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็ทำงานลักษณะเดียวกันครับแต่ว่าเราต้อง mark ก่อนนะครับเพื่อที่เราจะเว้นระยะไว้เผื่อใส่ล้ออะไรประมาณนี้ครับผมต่อมาผมก็จะอุดอีกฝั่งหนึ่งครับแล้วก็จะเทปูนใส่ไปเลยครับผมสาเหตุที่เทปูนไม่ใช่อะไรนะครับผมคือไม่อยากให้ตัวนั้นเข้าไปทำรังในรูนี้นะครับ ผมก็เลยเลือกวิธีเทปูนเนี่ยแหละครับผมง่ายดีครับอันนี้ก็เทไว้แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ1วันเลยนะครับผมต่อมาวันต่อมาผมก็จะเริ่มทำการเชื่อมแท็กเพื่อที่จะทำเป็นตัววางถังแก๊สถังถุงต้มอะไรประมาณนี้ก็เป็นถังถุงต้ม15โลนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม อันนี้ก็ทำการไล่เชื่อมครับแล้วก็จะวางตำแหน่งล้อครับผมตำแหน่งล้อผมก็จะมาไล่เชื่อมแท็กเลยนะครับผม ก็จะวางลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไล่เชื่อมไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ล้อก็จะเป็นล้อ4นิ้วนะครับ ผมก็ซื้อมาจากร้าน DIY พอดีร้าน DIY มาเปิดแถวบ้านก็เลยใช้บริการร้าน DIY เลยนะครับผม ต่อมานะครับเมื่อที่เราทำการเซตล้อเสร็จแล้วครับผมก็จะมาทำการประกอบครับก็จะใส่ตะปูนะครับในการคั่นไปก่อนนะครับแล้วก็จะนำล้อที่ผมได้ทำการเชื่อมเมื่อกี้นะครับมาประกอบเชื่อมเนี่ยแหละครับผมก็ต้องให้พี่ช่วยจับหน่อยนะครับผมก็จะแท็กไปทีละจุดไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยใส่ตัวดามด้านบนทีหลังนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นฉากครับว่าลองเซตขนาดดูครับ ในการเชื่อมนะครับผมก็จะนำเหล็กมาดามไว้แบบนี้ครับแล้วก็จะดึงทีละฝั่งนะครับผมเพื่อให้ชิ้นงานครับได้ฉากนะครับผมตัวโครงสร้างของเรานี่เองแหละครับผม ก็จะเลือกทำทั้งหมด2ฝั่งเลยครับก็จะหาเหล็กอะไรมาดามๆไว้ก่อนเป็นเศษเหล็กหรือว่าอะไรก็ได้นะครับผม แล้วส่วนตัวเชื่อมด้านบนเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายขนาดแล้วก็เชื่อมแล้วก็ตัดมาแล้วก็มาเชื่อมนะครับผม พอเราเชื่อมได้ดิ่งได้ฉากเราก็ไล่เชื่อมเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวต่อมานะครับผมก็จะนำเหล็กที่เหลือๆนะครับมาทำการเชื่อมเพื่อที่จะดามให้โครงสร้างมันแข็งแรงนะครับผมก็จะถ่ายขนาดทั้งสองฝั่งให้เท่ากันนะครับ ก็จะตัดเหล็กมา2ชิ้นแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ไล่เชื่อมไปเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของประคองถังแก๊สด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ช่วยได้หลายอย่างครับผมก็เดี๋ยวมาดูว่าชิ้นงานที่จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับผมก็จะเสริมไว้สำหรับเป็นพนักพิงเพื่อแฝนสายอะไรประมาณนี้ครับผมสายจะได้ไม่รุงรังแล้วก็เพื่อให้เกิดความสวยงามด้วยนะครับผม นี่ก็ไล่เชื่อมไปเรื่อยๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปทำการเจียเก็บนะครับผม แล้วก็พ่นสีนะครับ <laughs> นี่เราก็เป็นชิ้นงานนี้ก็เราก็จะมาเริ่มทำงานเชื่อมเดินเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าเราตัวทำตัวดึงโครงสร้างให้หมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปไล่เชื่อมตัวด้านหลังอีกทีครับ เป็นตัวดามเหมือนด้านหน้าแล้วครับ แต่ว่าช่วงจะสั้นกว่านะครับผม แล้วก็ไล่เชื่อมไปก่อนนะครับ อันนั้นก็ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าส่วนตัวด้านนั้นนะครับ มันไม่ได้ใช้อะไรแล้วนะครับผม เพราะว่าเราเซตล้อเราเซตอะไรใส่ไว้หมดแล้วครับ มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะครับผม แต่ว่าก็อยากเสริมแรงหน่อย เพราะว่าตัวถังมันมีน้ำหนักที่พอสมควรแหละครับผม ก็เป็นตัวช่วยรับน้ำหนักได้ดีเลยนะครับ เหล็กดามหลังที่ผมทำครับ เดี๋ยวก็จะมาดูครับว่าผมจะทำเหล็กดามหลังยังไงนะครับผม ต่อมาก็จะได้ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวต่อมาเราก็จะมาทำตัว เหมือนแขนเท้าเพื่อที่จะเอาไว้แฝนพวกสายตัดนะครับผม สายแก๊สอะไรประมาณนี้ครับผม ก็จะเป็นง่ายๆครับ เรามีเหล็กอันไหนเราก็มาดามใส่ไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวเราก็จะทำหูแฝนสองฝั่งนะครับผม ก็จะใช้เหล็ก3หุ่นมาดัดเนี่ยแหละครับ นี่ก็จะไล่เชื่อมนะครับผม ไล่เชื่อมไปเรื่อยเลย ก็ต้องดูก่อนว่ามันได้ฉากได้อะไรหรือเปล่า มันบิดไปทางไหนหรือเปล่า พอบิดแล้วก็เคาะครับผม ก็จะใช้การสังเกตมองเอาแล้วกันนะครับผม เพราะว่างานชิ้นนี้มันไม่ได้ต้องการความได้ฉากส่วนตัวแฝนมือสักเท่าไหร่ครับ ก็ใช้กะด้วยสายตาเอาแล้วกันนะครับผม เรามาเน้นฉากตัวโครงสร้างดีกว่านะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ตัวโครงสร้างก็เสร็จแล้วนะครับผม เราจะไล่เชื่อมตำแหน่งที่เรายังไม่ได้เชื่อมนะครับผม ก็พลิกเชื่อมให้หมดเลยนะฮะ ส่วนตัวโครงสร้างครับก็จะ ที่แฝนก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะมีหูเอาไว้แฝนประมาณ2อันนะครับผม ส่วนตัวด้านล่างนะครับ ก็จะทำใช้เหล็กนิ้วคูณ2นะครับ มาทำเป็นเหมือนกับว่าตัวรองถังนะครับผม ผมก็จะใช้ตัวรองถังประมาณ3ชิ้นนะครับ ก็จะตัดยาวประมาณ35ครับผม ก็จะมาเชื่อมทั้ง3ชิ้นแบบนี้เลย นี่เราก็ทำการไล่เชื่อมด้านล่างให้เต็มไปก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวก็จะพลิกไปเชื่อมอีกด้านหนึ่งด้านบนนะครับผม เดี๋ยวก็จะให้ดูว่าลักษณะงานจะออกเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวก็จะพลิกให้ดูก็จะมาวันนี้ครับ ถังลมครับ ผมก็จะวางบนเนี่ยแหละครับผม ถามว่า3ตัวนี้ก็รับน้ำหนักสบายๆเลยครับผม สามารถรับน้ำหนักถังลมได้สบายๆเลย สวยงามครับผม ต่อมาเราก็มาถ่ายขนาดครับ เพื่อที่จะทำตัวโครงสร้างตรงกลางครับ เพื่อเสริมน้ำหนักเสริมแรงครับ และอีกอย่างก็ทำให้ชิ้นงานมันดูแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับผม ก็จะไล่ทำไปเรื่อยครับ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กขนาด1นิ้วคูณ1นิ้วเนี่ยแหละครับผม ก็จะอาศัยเหล็กที่มันมีเหลือๆอะไรเนี่ยครับผม นี่ก็จะมาแบ่งกึ่งกลางครับ เพื่อที่จะทำตัวคล้องพวกคล้องถังนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับฉากสี่เหลี่ยมอะไรประมาณนี้สามเหลี่ยมประมาณนี้แหละครับผม ก็จะไล่เชื่อมไปเลย ส่วนด้านล่างก็จะทำเหมือนกันเหมือนกับด้านบนครับผม และอีกตัวฝั่งหนึ่งผมก็จะนำ ตัว โซ่ครับมาเชื่อมไว้ฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะทำเหมือนขันน็อตเพื่อที่จะถอดเวลาถอดเปลี่ยนก็จะง่ายขึ้นนะครับผม เริ่มสวยงามแล้วครับ ก็จะพอเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ชิ้นงานชิ้นก็อยู่ประมาณ 70% แล้วนะครับผม นี่ก็ทำการเสริมตัวด้านล่างครับ เพื่อที่จะประคองตัวถังแก๊สถุงต้มนี่แหละครับผม ก็จะใช้อยู่ประมาณ 4 ตัวนะครับ ส่วนด้านหลังผมก็จะทำทีๆนะครับ เพราะว่าตัวแก๊สก็จะวางอยู่ประมาณช่วงหลังๆเนี่ยแหละครับผม ช่วงหน้าก็ไม่ได้รับหนักอะไรก็วางห่างๆหน่อยแล้วกันครับผม <laughs> ก็เป็นเทคนิคการประหยัดเหล็กในระดับหนึ่งครับผม เราก็ดูที่ความสำคัญของชิ้นงานนะว่าชิ้นงานชิ้นไหนมันสำคัญนะครับผม ก็ไล่ตามความสำคัญก่อนนะครับผม สุดท้ายก็จะห่างหน่อยครับผม อย่างที่ผมบอกไปเลย เริ่มสวยงามแล้วนะครับผม นี่ก็จะมาไล่เชื่อมตัวเสริมแรงด้านหลังครับผม ก็จะเป็นเหล็กฉากช่วงสั้นๆเนี่ยแหละครับ ก็จะตัดเหล็ก 45 ครับผม มาใส่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ พอเราทำงานได้ฉากเลยครับ ในจุดอื่นๆมันก็จะง่ายไปหมดครับผม เราตัดเหล็กมาไงก็สามารถประกอบได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ ไล่เชื่อมไปเรื่อยๆครับผม เราก็ต้องพลิกเชื่อมให้หมดเลยครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ เพื่อให้ชัวร์ชิ้นงานแข็งแรงนะครับผม ต่อมาผมก็จะมาทำการเชื่อมตัวโซ่เลยนะครับ ในตัวโซ่นะครับ ผมก็จะเชื่อมแบบนี้ครับผม เพื่อที่จะนำมาแฝนตัวถังแล้วก็ร้อยมาล็อกอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวงอที่ผมบอกไว้ต้นคลิปครับ เพื่อที่จะไว้เป็นตัวประคองสายครับ นี่ก็จะงอเป็น ตัว U ก่อนแล้วก็จะมาตัดแบ่งครึ่งเป็น2ชิ้นนะครับผม แบบนี้เลย ก็ลบคมอะไรให้ดีครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำการเชื่อมติดกับตัวรถถังแก๊สเราเมื่อกี้ครับผม รถถังแก๊สตัดไม่รู้จะตั้งชื่อว่าไง <laughs> เป็นรถบรรทุกถังแก๊สแล้วกันนะครับผม ก็จะวางลักษณะแบบนี้ครับ ก็จะดัดให้มันได้สวยๆนะครับผม อีกฝั่งก็ทำแบบนี้ครับ เหมือนกันครับผม สองฝั่งเลย เราก็มาทำสีครับ สีที่ผมใช้ก็จะเป็นสีออกน้ำเงินคว้าๆครับ แบบไม่น้ำเงินสดๆจนเกินไป ก็จะเป็นโทนจืดๆนิดนึงครับผม ก็จะพ่นไล่ไปเลยครับ พ่นไล่ไปเลย ก็จะพ่นโทนน้ำเงินนี่แหละครับผม พอสังเกตว่าชิ้นงานของผมมีแต่โทนเทาครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่พ่นสีเสร็จแล้วครับ ก็จะพ่นอยู่ประมาณ2รอบนะครับผม ต่อมาครับก็มาทำการประกอบล้อเลยนะครับผม ก็จะใส่แหวนรองไปหนึ่งอันก่อน แล้วก็จะใส่แหวนไป1อันครับ ส่วนแหวนอันแรกที่ผมใส่ก็เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะไม่ให้ล้อมันไปเบียดกับตัวโครงสร้างจนเกินไปครับผม นี่ก็จะลักษณะงานที่ได้ก็จะประมาณนี้ สังเกตนะครับ เพราะเราใส่แหวนรองแล้วก็ชิ้นงานจะไม่เบียดกับตัวโครงสร้างนะครับ ส่วนที่เกินเราก็จะตัดออกนะครับผม เราก็ทำการตัดส่วนที่เกินออกนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็อุดรูครับ โดยการใช้ ตัวอุดรูพลาสติกแบบนี้ครับ แล้วก็ยกถังแก๊สขึ้นมาเลยครับผม แล้วก็อุดรูนะครับ ลืมอุดรูด้านข้างครับผม ในส่วนอีกฝั่งนะครับ เราก็จะใช้ตะปูเนี่ยครับ ยิงสกรูลงไปเลย เป็นตะปูยิง เมกะชีทเนี่ยแหละฮะ ที่เหลือๆเนี่ยครับผม ต่อมาผมก็จะทำการตัดไม้ครับ เพื่อที่จะใส่ เพื่อที่จะวางถังแก๊สนะครับผม ถังแก๊สถุงต้มเนี่ยแหละครับผม แล้วก็จะ mark รูครับ แล้วก็ทำการยิงสกรูลงไปนะครับผม ก็ยิงไปลักษณะแบบนี้เลย สวยงามครับ เดี๋ยวก็ยกถังแก๊สลองใส่ดูครับถังแก๊สก็จะวางใส่แบบนี้ครับ ต่อมาเราก็จะทำการประกอบสายครับผม ในตัวสายก็จะซื้อมาทั้งหมด 15 เมตรครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเบิกใหม่หมดเลยนะครับผม <laughs> ตัวสายแล้วก็เบิกใหม่หมดเลยครับ นี่ก็จะมาลองทำการคล้องครับผมว่าโอเคไหมครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม เรียบร้อยครับ ชิ้นงานที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยครับ สวยสดงดงามครับ รถบรรทุกถังแก๊สตัดครับผมตั้งชื่อให้เลย <laughs> ชิ้นงานที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับผม ถ้าชอบก็ฝากกำลังใจให้อินกับวินเทจด้วยครับ จะได้มีผลงานดีมาให้พี่ๆดูอีกนะครับขอบคุณครับ